สวัสดีครับวันนี้เรามีบทเพลงนะครับเป็นเพลงที่ ร้องในตอนเช้าในขณะวิ่งทุกๆวันนะครับเป็นเพลงที่มีชื่อว่า นักรบตำรวจครับ
ครับ
ยิ่งคิดยิ่งกุมหนุ่มต่อชดอ
ต่อชดอ
ลำบากจริงหนอต่อชดอนักรบตำรวจ
นักรบตำรวจ
ต้องจากบ้านมา อุราพี่นี้มันปวด ชีวิตนักรบตำรวจ เจ็บปวดรวดร้าวในสวงรวดร้าวในสวงรวดร้าวในสวงต้องทนลำบากก็ตากตามทำงาน คิดถึงแต่บ้าน ตะวันพี่นี้เป็นห่วง น้ำตาร่วงริน ยุพินพี่เศร้าเหงาสวงจากมาน้ำตารินร่วง เป็นห่วงแม่ยอชีวีแม่ยอ
ชีวีแม่ยอชีวี
จดหมายมาบ้างหากมีเวลา
มีเวลา
เขียนส่งพี่ยา
พี่ยา
คงสุขอุราเต็มที่
เต็มที่เต็มที่
เขียนจานาซอง ส่งกองร้อยห้าพอดี ได้รับแล้วตอบทันทีไม่ยอชีวิตน้องจงเห็นใจ
น้องจงเห็นใจและน้องจงเห็นใจ
สิบเอ็ดเดือนครบจบแล้วสิแพ้
จบแล้วสิแพ้
ได้กลับบ้านแน่
ไม่แน่
กลับมาหาแม่สามวัย มันคิดถึงพี่ ตอนนี้พี่อยู่ห่างไกล จากมาอย่ามีแฟนใหม่ไม่ยอดดวงใจของต่อชดอ
ของต่อชดอละของต่อชดอ
จดหมายมาบ้างหากมีเวลา
มีเวลา
เขียนส่งพี่ยา
พี่ยา
คงสุขอุราเต็มที่
เต็มที่เต็มที่
เขียนจานาซองส่งกองร้อยห้าพอดี ได้รับแล้วตอบทันทีไม่ยอดชีวิตน้องจงเห็นใจ
น้องจงเห็นใจและน้องจงเห็นใจ
สิบเอ็ดเดือนครบจบแล้วสิแพ้
แล้วสิแพ้
ได้กลับบ้านแน่
ไม่แน่
กลับมาหาแม่สามใบ มันคิดถึงพี่ ตอนนี้พี่อยู่ห่างไกล จากมาอย่ามีผัวใหม่ไม่ยอดดวงใจของต่อชดอ
ของต่อชดอละของต่อชดอ
สวัสดีครับ